สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบากิเก้าดาว max นะครับคิดว่าน่าจะเป็นคนแรกของเกมนะเพราะว่าผมจะส่องทีมตำนานดูเป็นหลักนะครับคือคิดว่าตำนานน่าจะมีศักยภาพมากพอนะคือถ้าไม่ใช่ตำนานเนี่ยก็ต้องเป็น master หนึ่งอ่ะซึ่งผมไล่ดู master หนึ่งแล้วยังไม่มีนะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละนะครับที่ทำเป็นเก้าดาว max ตัวแรกนะครับซึ่งเขาก็เลือกไปที่บากิอ่ะคิดว่าน่าจะเปิดได้บากิหลายตัวนะหรืออาจจะเปิดได้โอลิเวอร์หลายตัวก็ได้แต่ว่าชอบบากิมากกว่านะครับคือณตอนนี้เนี่ยอ่าด้วยวัตถุดิบนะครับหินปลุกพลังมีพอนะครับสบายๆเลยนะคือเติมแพ็คหินปลุกพลังนะครับเติม part ครับมีครบแน่นอนนะส่วนน้ำยาน้ำยานี่อาจจะยากสักนิดหนึ่งแต่ว่าเขารีด่านกันอยู่แล้วนะหอสมุดลึกลับนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วนะอ่าผมเองก็รีด่านนะครับสายฟรีก็รีด่านได้ใน ไอ ดี ที่ผมเปิดได้เนี่ยผมก็รีด่านเออรีด่านรีด่านนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสุ่มในร้านค้าอย่าง ไอ ดี ห้าของผมเนี่ยอ่ามันขาดน้ำยาสีเขียวอ่าเป็นน้ำยาสีดาวของว่องไวเนี่ยอยู่สองชิ้นนะครับผมก็ไปสุ่มที่ร้านค้านะสุ่มประมาณสิบ สิบรอบประมาณนี้ก็ หนึ่งหมื่น เพชรกิวนะครับได้มาอันนี้คือโชคดีฟลุกนะอ่าส่วนใครที่ไม่ครบเนี่ยก็ลองไปลุ้นดูได้สำหรับคนที่มีเพชรกิวเยอะๆนะครับอ่าอันนี้ก็น้ำยาเนี่ยอาจจะแบบค่อนข้างเหนื่อยแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเติมแพ็คหินปลุกพลังกับเติม part เนี่ยมันเลือกชิ้นได้นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้อ่าเลือกชิ้นได้ง่ายขึ้นนะครับสำคัญสุดๆเลยของเดือนนี้นะเน้นย้ำว่าของเดือนนี้นะครับว่ามันต้องเปิดให้ได้ Ranger ตัวนั้นๆสามตัวเออต้องเปิดกันเยอะขนาดไหนนะครับถึงจะได้ตัวนั้นๆเนี่ยสามตัวเอ้ยของผม ไอ ดี หลักเนี่ยได้โอลิเวอร์สองอาจจะก็ไม่แน่นะอาจจะมีคนโชคดีนะคือเขาต้องเปิดให้ได้บากิสามตัวนะครับแล้วก็ทำเป็นเก้าดาวสามชุดอ่ะอย่างที่บอกวัตถุดิบแบบมีพอนะแล้วก็ตัวเกมแจกกบแดงนะครับอ่ากบแดงเก้าดาวมาสองตัวก็เลยทำเก้าดาว max ได้นะครับคือทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีห้าชุดไงอ่าตัวหลักหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เอามาตีบวกอีกสี่ชุดนะก็จะเป็นเก้าดาว max นะครับส่วนเดือนนี้อ่ะใครเปิดได้สองตัวทำเป็นเก้าดาวสองชุดเนี่ยต้องรอกบเก้าดาวเดือนหน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาส่องกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมขอส่อง สี่คนนี้ก่อน อ่าทีมโหดๆเลยครับ เจ้าหน้ารอ อ่ะยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำเก้าดาวผมไม่แน่ใจว่า ทำตัวของบราวอนุบิสหรือยังอ่ะเดี๋ยวดูในสมุดสะสมดีกว่านะ อ่าว่าทำบราวอนุบิสหรือยังนะครับคือถ้าไม่ได้ทำเลยเนี่ยแสดงว่าเขาว่าอ่านใจเกมออก อ่ะทำยังไม่ได้ทำเอออนุบิสก็ยังไม่ได้ทำนะแสดงว่าเขาอ่านใจตัวเกมว่าเฮ้ยเวลาที่มีอะไรมาใหม่ๆแบบเนี้ยขอกักของไว้ก่อนคือถ้าทีมเดิมมันเล่นได้อันนี้เป็น step ที่ผมบอกตลอดนะว่าเฮ้ยถ้าทีมเดิมพอจะเล่นได้อยู่เนี่ยเออบางทีก็ใช้ไปก่อนเออเราอาจจะเก็บวัตถุดิบไปก่อนอาจจะยังไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมายนะครับอันนี้คือเขาคงจะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อเดือนหน้าเดือนหน้าอย่างที่บอกแสงมืดใหม่เผื่อมันโหดมากเนี่ยก็เอากบนะครับเก้าดาวไปตีบวกมันอาจจะโหดได้มากกว่านี้อ่ะส่วนของเดือนนี้เผื่อบางคนอาจจะชอบจริงจังอะไรประมาณนี้นะ อ่ะคุณวัดนะครับก็ทำอนุบิสตัวเดียวอ่าแล้วก็ยังกักกบเอาไว้นะอ่าน่าจะยังกักเอาไว้อยู่นะครับคือหลายคนก็อาอาจจะทำมาเพื่อทดลองนะครับบางคนอาจจะแบบยัดไปเลยตามความชอบอันนี้ตามความชอบนะ อ่ะโซริตะนะครับก็ทำอนุบิส ยังไม่ได้ตีบวกอ่าเช่นเดียวกันนะทำบากิด้วยเก้าดาวแต่ก็ยังไม่ได้ตีบวกนะครับ อ่าอาจจะกักของไว้นิดนึงอ่ะลุงยุทธขอดูลุงยุทธนิดนึงน่าจะทำ อ่ะทำบวกสองครับแต่ว่า เวลยังไม่ตันเออเวลยังไม่ตันนะคือนะครับอย่างที่ผมบอกในคลิปนะครับว่าต้องตีบวกนะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่าไม่งั้นเนี่ยโอ้โหมันใช้วัตถุดิบเยอะมากแบบเยอะมากจริงนะอ่าท่านั้นเน้นเลยนะใครจะทำเก้าดาวหรือจะทำตัว max เนี่ยควรจะเน้นไปทำนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่าเพราะว่าตีบวก Ranger สองเท่านะครับ คือมันใช้วัตถุดิบค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่า อ่าอย่างที่บอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นคนแรกนะครับของตัวเกมนะครับ อ่าจะบอกว่าของเซิร์ฟก็ไม่ได้เพราะว่าเกมนี้มีเซิร์ฟเดียวนะครับ อ่าจำได้ว่าเป็นกิล My Family นะครับ แอล เจ็ดสิบสอง อันนี้คนนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับอ่าซึ่งเนื้อหาของคลิปนี้นะครับประเด็นหลักคือตรงนี้นะครับว่า status ที่เห็นมันไม่ตรงกับข้อมูลเว็บเพราะอะไร เออโดนต้มหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรแฝงมากกว่านั้นนะครับอ่ะดู status กันนิดนึงนะ อ่ะซึ่งนี้เล่าให้ฟังก่อนดีกว่านะครับว่าทำไม status เนี่ยมันไม่ตรงกับข้อมูลบนเว็บอ่าคือข้อมูลบนเว็บเนี่ยอ่าตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วอ่าที่เขาเนี่ยสามารถดึง Database ของตัวเกมเนี่ยมาลงบนเว็บอ่าซึ่งพี่หมีบาวบอกว่าเขาน่าจะมีโค้ดมีรหัสอะไรพิเศษรู้จักใครหรือเปล่าหรือว่ามีการ crack มีการแฮ็กอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยสามารถที่จะดูด Database เนี่ยมาลงบนเว็บได้นะครับอ่าแต่ว่าตัวเลขบางอย่างเนี่ย มันน่าจะโดนปิดกั้นแบบโดนปิดกั้นหลายชั้นไม่สามารถที่จะเจาะไปได้ลึกมากกว่านี้ตัวเลขบางอย่างเนี่ยมันก็เลยจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมบอกว่าพวกตัวเลขการ nerf การ buff เนี่ยตัวเลขจะไม่เปลี่ยนนะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดึงได้ตามที่เห็นฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ก็ไม่น่าจะหลอกแต่คิดว่าน่าจะมีอะไรมากกว่านี้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปคุยกันทีละ step นะอ่ะมาดูกันที่ status ก่อนนะครับ อาบากินะครับเก้าดาว max เนี่ยมีพลังโจมตีกายอยู่ที่ สองจุดสี่เจ็ด ล้านส่วนพลังชีวิตเนี่ย เก้าจุดหนึ่ง ล้านอ่ะซึ่งเมื่อไปเราไปเทียบอ่ะเดี๋ยวเทียบดู อ่าอันนี้เป็นอ่าข้อมูลเกมนะครับอันนี้ส่วนใหญ่น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะซึ่งตรงนี้นะครับตัวเกมบอกว่า เก้าดาวเวลหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยพลังโจมตีกายจะเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านและไปจบที่ สี่จุดสี่ห้า ล้านโอ้โหตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะจบที่ตรงนี้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเข้ามาใหม่เนี่ยค่อยเพิ่มขึ้นไปให้โหดมากกว่านี้อีกปรากฏว่าไม่ถึงนะไม่ถึงนะครับคือเพิ่งจะได้แค่ประมาณครึ่งหนึ่งเองนะครับอ่าส่วนของพลังชีวิตเนี่ยเก้าดาวนะครับเวลหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหนึ่งหก ล้านนะครับไปจบที่ สิบหก กจุดสี่ ล้าน เช่นเดียวกัน ก็ยังไปไม่ถึงนะ เออ ยังห่างกันอยู่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวดูรูปนี้ อ่า อันนี้เป็นข้อมูลจากตัวเกมนะอ่ะอย่างที่เห็นในโปรไฟล์นะครับ อ่า เพจของผม TKrangers Game Zone เนี่ย มันเอามาจากข้อมูลเกม อันนี้ก็เช่นเดียวกันจากข้อมูลเกมนะ อันนี้ใจเย็นก่อนนะ ผมบอกก่อนนะครับว่าพวกข้อมูลเกมประมาณนี้เนี่ย บางอย่างเขาเอามาทำเป็นต้นแบบ บางอย่างใช้จริง บางอย่างไม่ได้ใช้เลยนะครับ อันนี้แสดงว่ามีโอกาสอ่ามีโอกาสว่าในอนาคต โอ้โหอันนี้คือบอกเลยว่ามีโอกาสแน่ๆแหละ เพราะว่า เก้า ดาว master นะครับ อ่า เราจะเรียกว่า เก้า ดาว super master นะ หรือจะเรียกว่า เก้า ดาวธรรมดาก็ได้นะครับ แบบเนี้ย เก้า ดาวมี ultra แน่ๆ มี hyper แน่ๆ แต่ใจเย็นใจเย็นนะ อ่า เรื่องของ plan year นะครับ plan year ก็คือเป็นการวางแผนของตัวเกมว่า ปีหน้าจะทำอะไรบ้าง ปีนี้บอกเลยว่าไม่เห็น ปีนี้เอาเท่านี้ไปก่อน อ่า เราบอกไปแล้วนะครับว่า อ่า ทีมงานนะครับผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็มองว่ายังไม่ต้องการให้มีการล้มล้างนะครับ พวก Ranger แปด ดาว อยากให้พวก แปด ดาวเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่อ่าเก้าดาวเนี่ยเขาเลยยังไม่รีบ ฉะนั้นปีนี้ไม่เห็นแน่ๆนะ เก้า ดาว ultra เก้า ดาว hyper ไม่เห็นแน่ๆนะครับ เอาตรงนี้ไปก่อน ส่วน plan year เป็นของปีหน้านะครับ คือผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะเป็นแบบอ่ากลางปีปลายปีไปเลย มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะที่ปีหน้าอาจจะเห็น Ranger เก้า ดาว ultra ผมไม่คิดว่า hyper จะมาทันในปีหน้า อาจจะแบบค่อยๆไล่ step ไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกว่าเกมนี้พัฒนายาวๆแน่นอนนะครับ อ่าฉะนั้นปีหน้ารอดูนะ เก้า ดาว ultra จะเห็นไหม จะเห็นเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เกียร์ แปด ดาว บอกเลยว่ามี plan อยู่จริง แต่ก็ไม่ใช่ปีนี้ ปีหน้าค่อยว่ากันอ่าอย่างที่บอกนะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นในข้อมูลเกมเนี่ย เราอาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นต้นฉบับเอามาใช้นะครับ หรือว่าไม่ได้เอามาใช้เลยก็ได้นะ plan ต่างๆ แม้ว่าจะมีอยู่จริง แต่พอทำเขาจริงเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำสำเร็จไหม ติดปัญหาอะไรหรือเปล่าอ่าอย่างที่บอกว่ามันก็จะเห็นนะครับ หรือไม่เห็นเลย หรืออาจจะเห็นแหละแต่ว่าใช้เวลานานอ่ะฉะนั้นเบื้องต้นนะใจเย็นๆนะ <laughs> เอาตามนี้สุดท้ายเราจะยังไม่เห็นนะครับ baki ตีแรงอยู่ที่ สี่จุดสี่ห้า ล้าน ไม่เห็นนะ อันนี้ก็เอาตามนี้ไปก่อนเบาๆนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าบากิมันก็โหดอยู่แล้วนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวไปดูอีกนิดนึงอ่าแต่เหมือนผมไปคุยกับทีมงานเหมือนเขาจะออกไปแล้ว เอา ไอ ดี ออกไปแล้วอ่าถ้าก่อนหน้านี้คนจะเข้าไปดูกันเต็มไปหมดเลยนะครับ คือกิลนี้เป็นกิลนะครับอ่าเป็นกิลทดลองของอ่า จี เอ็ม ของทางเกาหลีนะครับอ่าซึ่งเราก็เห็น status ว่าเฮ้ยมันก็มันก็ไม่เต็มตามบนเว็บเหมือนกัน แสดงว่าเป็นข้อมูลเดียวกันนะอ่าเดี๋ยวผมขอดูนะ คือเขาน่าจะเอา ตัวนะครับตัวทดสอบเนี่ยออกไปแล้วนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะมีเนี่ยออกไปหมดแล้วนะ อ่าตัวหลักของเขานะครับเป็นตัว จี เอ็ม นะครับอ่ามีทั้งตัว จี เอ็ม เกาหลีนะครับมีไต้หวันก็มีนะครับญี่ปุ่นก็มีเอาออกไปแล้วนะครับ อ่าไม่รู้ว่าไปอยู่กิวไหนอ่ะใครเห็นมาบอกหน่อยนะอันนี้เราก็เห็นไปแล้วว่าเฮ้ยทำไมข้อมูลตัว max เนี่ยมันไม่เต็มผมก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยมันน่าจะแบบ ไม่เหมือนไม่ตรงกันหรือเปล่าอ่ะแบบนี้ก็แสดงว่าตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นของ Ranger เก้า ดาว Ultra นะครับแต่คิดว่าโหถ้าเก้าดาว Ultra ยังไปไม่ถึงอีกเนี่ยมันก็ไกลเกินไปนะอ่ะฉะนั้นก็ค่อยๆไล่ step ไปทีนิดแล้วกันนะสำหรับคนที่จะต้องการปั้น max ครับอ่าแต่ว่าของผมเนี่ยตีบวกสองไปมันก็โหดนะ อ่าพลังโจมตีกายขึ้นมาเป็นสองล้านไม่ค่อยมีตัวไหนที่ตีแรงขนาดนี้อยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดูนะครับ อันนี้หอคอยนะครับ อ่าผมไม่ได้ติดเอาไว้นะคือบาง ไอ ดี ผมก็ขี้เกียจเล่นครับนานๆค่อยมาเล่นทีอ่ะเดี๋ยวลองมาเล่นดูนะครับ อ่าเขาบอกว่าห้ามจัดว่องไวใช่ไหมอ่ะผมใช้ว่องไวไปเพราะว่ากบแดงแปดดาว <laughs> ไม่เอาละนะเอากบเอาต้าก่อนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับ อ่ามาดูกันครับว่าบากินะครับ ผมว่ามันโหด โหดมากนะครับ ช่วยได้ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่ามัน reset ด้วยนะครับแล้วก็ damage ทะลุ stun นะครับ พี วี พี บอกเลยว่าโหดจริงอ่าแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราดันไปอยู่ในลีกที่อ่าไม่สูงมากนักเนี่ยเจอท่านนำเยอะๆอันนี้ก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับตามปกตินะ อ่าปัญหาคือไอ้ตัวปาก โอ้โหเอาไงดีเนี่ยไอ้ตัวปากเนี่ยเอาจริงๆนะ ปากดีแล้วกัน <laughs> ยิงไม่เข้าสักทีหนึ่งนะครับ คือไม่รู้ว่าจะต้อง ใช้อะไรตีเป็นพิเศษ อ่าเดี๋ยวลองดูนะ ดูนะครับข้างล่างนะครับอ่ะผมถล่มเลยถล่มปล่อยตัวเลยนะ อ่าเลนอื่นๆก็ต้องเติมไปบ้างครับ อ่ะเหลือสี่ เอ้ยตีได้ เออแสดงว่า ด้วยบากินะมันก็ตีหนักนะครับแล้วก็ reset นะครับนี่นี่โอเคเป็นไงอ่ะเดี๋ยวผมขอกักเอาไว้สามด่านเผื่อทำเป็นคลิปนะครับหอคอยลองตีดูนะว่าตัวบอสอ่าอันนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะผมไม่รู้นะครับว่าตัวบอสเนี่ย แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยแอบไปเล่นดูคือผมเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอ่าถ้าไม่ใช้ตัวสะท้อน อ่าใช้แบบ damage อัดรัวๆเลยเนี่ยมันจะผ่านได้ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยไปเล่นกันนะอ่ะตรงนี้อะไรนะครับ ชนะโดยจัดทีมไม่มี Ranger ประเภทไหวพริบอ่าตรงนี้ อ่าเดี๋ยวลองไปเล่นดูอ่าลองเล่นดูไปพร้อมๆกัน อ่าเดี๋ยวขอพึ่งเพื่อนสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นด่านป้อมกลางนะครับ คืออย่างที่บอกว่าบากิมันโหดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ เออมันก็ใช้ได้ดีนะครับ ส่วนโอลิเวอร์เนี่ยมันก็ อาอาจจะยังไม่ไม่ไม่ค่อยโดดเด่นในในภาพรวมมากนักนะโอลิเวอร์นี่จะแบบว่า อ่า buff เด่น buff นะครับแล้วก็ความสามารถที่เปิดหูแป๊บเดียวตีป้อมแตกเลย เออตีแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยดูบากิเนี่ยไปกระโดดกระทืบกระทืบกระทืบครับบึ้มเลยทีเดียว เอ๊ะอะไรกันเนี่ยโอ้โหผ่านง่ายดายเหลือเกิน เออเนี่ยเห็นไหม ผมบอกเลยนะว่าปั้นบากินะครับอ่ะเบื้องต้นเนี่ยก็เอาเป็น hyper max ไปก่อนนะครับ อ่าถ้าวัตถุดิบพร้อมอยากทำเป็นเก้าดาวก็ทำเป็นเก้าดาวเนาะเดี๋ยวลองเล่น พี วี พี ดูสักตาสองตาแล้วกันนะ อ่าท่านั้นเนี่ย status ไปไม่ถึงไม่เป็นไรมันโหดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ โอ้โหถ้ามันโหดไปมากกว่านี้ก็จะควบคุมลำบากอย่างที่บอกนะว่าอ่าข้อมูลหลายอย่างเนี่ยมันมันต้องมีความสมดุลนะครับคือบางทีทำมาโหดไปบางทีก็แอบ nerf บ้างอะไรบ้างนะบางตัวกากเกินไปคนบ่นเยอะก็มีการอ่า buff อาจจะแอบ buff นะครับ อ่าหรือข้อมูลบางอย่างที่ผมเคยถามไปหมดแล้วอะ คือผู้พัฒนาเขาไม่ตอบนะครับมันจะมีข้อมูลชุดหนึ่งก็คือว่าทำไม Ranger บางตัวอันนี้คือหมดเลยนะอ่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแสงมืดซะมากกว่านะครับแสงมืดซะมากกว่าที่ตัวเก่าๆนะครับที่เคยแบบออกมาแล้วแบบกากเหลือเกินกากนานเป็นเดือนกากทั้งเดือนสุดท้ายอยู่ดีๆมาใช้จริงแล้วดีอ่าหรืออาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือตอนออกมาเดือนแรกโหดอ่าออกมาเดือนแรกโหดหลังจากนั้นโดน nerf ไปไม่ค่อยดีแล้วแต่อยู่ดีก็มาติดดีขึ้นมาคือคนใช้จริงเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าแบบเฮ้ยมันผิดปกติ อ่ามันค่อนข้างจะผิดปกตินะครับ ตรงเนี้ยเขาไม่บอกผมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจหรือเปล่านะครับหรือว่าเกิดจากเวลาอัปเดต patch อ่ามันไปส่งผลกระทบอะไรไหมหรืออัปเดตเราแอบใส่ตรงนี้ไปมันก็ส่งผลกระทบต่อตัวอื่น อ่าเช่นพวก skill ประมาณนี้ อ่า skill เปลี่ยนร่างประมาณนี้อ่ะทดสอบ skill เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างก็จะดี ไปเหมือนเหมือนกันไปแต่เน้นย้ำนะว่ามันต้องเป็น Ranger พื้นฐานที่เป็นตัวที่ดีก่อนนะ อ่าถ้าพื้นฐานเป็นตัวที่ดีอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเพื่อวันใดวันหนึ่งมันกลับมาดีได้เหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดตัวไหนที่แบบมันกากกากตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้นมันอาจจะแบบ ดันไม่ขึ้นแล้วอ่ะคือบางตัวมันเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะมันก็จะหยุดอยู่แค่นั้นนะครับ อ่าแต่ว่าอ่าพวกประเภท Ranger ที่ ไม่ได้โหดในตอนแรกอ่าแต่พอออกมาเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับตัวเกมมีการปรับ buff อันนี้มีเยอะอยู่กันนะมีเยอะนะ อ่าหลายตัวนะครับ มีไอ้บูนมูนเบสบอลเนี่ยที่ผมทำให้ดูนะครับอ่าอันนี้สองผมปั้น max ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับทดสอบกี่ทีก็ แพ้นะครับแพ้บ่อยแพ้เยอะด้วยนะ อ่าแต่พอมาช่วงประมาณสักอ่าสี่เดือนมั้งประมาณ สามสี่ เดือนหลังเนี่ยโอ้โห ทดสอบไม่ใช่ไก่กาแล้วนะ อ่าเอาเขาลงยากอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวที่ พิเศษอะไรมากนักนะครับ อ่ะดูครับนี่ก็เหมือนกันนะอ่าบอสครับอ่าบอสซีโอนี่ก็จริงๆก็ตอนแรกๆก็ไม่ได้โหดขนาดนี้อ่าพอมันมีช่วงหนึ่งก็บอสซีโอก็เปลี่ยนร่างโหดอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าบอสซีโอเนี่ยมันเหมือนจะ อ่าเปลี่ยนร่างห้าวิไปเลยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเลเวลเหมือนกับเจมม่วงนะครับเจมม่วงนี่คือมันตามเลเวลนะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไปเปลี่ยนร่างได้สูงสุดเนี่ยนานถึงสิบสองวินะครับอ่ามันก็เลยใช้ดีกว่าอ่าแต่ว่าตอนที่ผมทำตัว บอสซีโอเนี่ยคือทำเพื่อทดสอบให้ดูอ่าว่ามันเจ๋งแค่ไหนเพื่อเป็นทางเลือกนะให้กับเพื่อนๆที่แบบว่า เปิด ไม่ได้ครับแล้วก็มีตัวนี้พอดีนะ อ่าประมาณนี้อย่างที่บอกผมก็จะเน้นรีวิวไปแบบกว้างๆนะครับตัวไหนที่ผมมองว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้นะ แต่อาจจะไม่ดีที่สุดก็อาจจะทำ max ให้ดูว่าเป็นทางเลือกนะครับว่าแบบเฮ้ยมันก็พอใช้ได้นะเผื่อบางคนแบบไม่ได้แล้วเปิดไม่ได้จริงๆใจร้อนนะอยากจะทำ max แล้วนะครับ อ่าแต่เกมนี้เราบอกแล้วนะครับว่าอย่าใจร้อนขอเลยนะครับว่าอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าเกมพัฒนาไปแบบยาวๆจริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ยใครอดทนได้เป็นผู้ชนะ เออเอาจริงๆนะเกมนี้นะครับคือถ้าเป็น ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยโอ้โหใช้เวลาเยอะนะใช้เวลาเยอะมากๆแน่นอนนะครับเพราะว่าต่อให้แบบโชคดีขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีจุดตันแต่ว่ามันจะโหดกว่าคนอื่นแค่นั้นเอง ที่สร้างมาพร้อมๆกันอ่าที่แบบลีกแถวๆนั้นครับ อ่านี่ไม่ไหวแล้วนี่เจอโหดครับนี่มันต้องมีครับจุดตันนะเรามี ranger ดีครับ พอไปเจอศัตรูเขาก็มี ranger ดีเหมือนกันแต่พอเกียร์เขาดีกว่าครับมันก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะอ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับ step บ้างนะครับ bot บ้างการปล่อยตัวการใช้ item มีผลนะทำให้จุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถที่จะ พลิกล็อกนะครับอ่ากลับมาชนะได้นะครับ อ่าอย่างอันนี้ผมก็คงต้องพึ่งนะ นี่พึ่ง summon เยอะๆหน่อยเพื่อที่จะ save ชีวิตนะครับนี่เราใช้ครับบอสซีโออะไรแบบนี้ก็มีโอกาสพลิกเกมได้ นี่เห็นไหม นี่จากเมื่อกี้เกือบเกือบจะแพ้แล้วครับ นี่จากการใช้ item นะครับแล้วก็เลือกเลือกปล่อย ranger อันนี้สำคัญนะอ่าคือน้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยจะเข้าใจว่าโอ้โหเติมมันก็โหดสิเติมมันโหดอยู่แล้วแค่จิ้มจิ้มปล่อยๆมันก็ชนะถามว่าจริงไหมจริงถ้าเจอทีมกระจอกกว่าอ่าให้แมวผมเอาแมวมาจิ้มเอามือแมวมาจิ้มก็ชนะได้ในกรณีที่แบบเอ้ยตัวกับเกียร์เราเหนือกว่าเยอะแต่พอมาเจอความสูสี แบบเนี้ยมันมีรายละเอียดแล้ว แร่ปล่อยตัวไม่พอนี่เราเลือกปล่อยตัวที่ปล่อยแล้วช่วยทีมนะครับ อ่าหรือแบบเฮ้ยธาตุนี้ มันยังไม่ตายเลย มันเป็นตัวโหด เราก็ถ้าชนะทางหรือตัวที่มันแพ้ทางเนี่ยปล่อยออกมาเยอะๆ นี่ประมาณนี้คลิปเมื่อเช้าไปดูนะครับอ่าหนอนแสงแม้ว่าจะโหดแค่ไหน มีวิธีปราบอย่างง่ายดายเลยทีเดียว เอาไปดูคลิปกันได้นะอ่าหนอนแสงไอดีหลักผมก็โอ้โหอัดเต็มเลย แต่พอเจอลีกสูงเนี่ยมันก็เจอเหมือนกันหมด เจอหนอนแสงเหมือนกันหมด เอ้ยทำยังไงดี หาวิธีมาปราบมันสิ เอาไปดูคลิปเมื่อเช้านะหนอนแสงปราบง่ายๆครับ มีวิธีนะอ่ะส่วนวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะ ไม่ต้องซีเรียสก็ตามที่เห็นครับ เอาตามนี้ไปก่อน มันก็โหดอยู่แล้วนะครับอ่าส่วนอนาคตค่อยว่ากันนะอ่าใกล้ๆค่อยไล่ๆกันไปทีละนิดทีละนิดนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ